มีข่าวหนึ่งครับเกี่ยวกับจักรพรรดินารุฮิโตะตรัสความรู้สึกสำนึกผิด ญี่ปุ่นรำลึก เจ็ดสิบห้า ปีแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง เรื่องนี้ถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดย บี บี ซี ที่มีการรายงานนะครับว่า สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมาซาโกะเสด็จพระราชดำเนินเข้าร่วมพิธีการรำลึก เจ็ดสิบห้า ปี ญี่ปุ่นยอมจำนนในสงครามโลกครั้งที่สองที่สนามกีฬานิปปอนบูโดคังในกรุงโตเกียวในปีนี้ พิธีการมีการปรับขนาดเล็กลงเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ผู้เข้าร่วมต้องสวมหน้ากากอนามัยและนั่งห่างกันตามมาตรการเว้นระยะทางสังคม จักรพรรดินารุฮิโตะตรัสในพิธีว่าเมื่อมองย้อนกลับไปในช่วงเวลายาวนานแห่งสันติภาพหลังสงครามโลก สะท้อนถึงอดีตของเราและคำนึงถึงความรู้สึกสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำลายล้างของสงครามจะไม่เกิดขึ้นอีก ด้านนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเข้าร่วมวางดอกไม้ในพิธีการรำลึกพร้อมกล่าวให้คำมั่นเนื่องในโอกาสนี้ว่า โศกนาฏกรรมสงครามจะไม่ซ้ำรอยอีก ญี่ปุ่นจะยึดมั่นคำสัญญาแน่วแน่นี้ต่อไป อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีอาเบะส่งเครื่องบูชาเพื่อสักการะที่ศาลเจ้ายาสุกุนิแทนการเยือนด้วยตัวเอง แต่สมาชิกคณะรัฐมนตรีสี่คนของรัฐบาลญี่ปุ่นเดินทางไปสักการะศาลเจ้ายาสุกุนิถือเป็นการเดินทางไปสักการะครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่น สร้างความกังวลอาจทำให้จีนและเกาหลีใต้ไม่พอใจ เนื่องจากมองเป็นการฟอกขาวเหล่าอดีตทหารของจักรวรรดิญี่ปุ่น ที่ก่ออาชญากรรมสงครามกลายเป็นวีรชน นายโคอิจิ ฮากิอุดะ รัฐมนตรีการศึกษาญี่ปุ่นหนึ่งในสี่รัฐมนตรีผู้เยือนศาลเจ้ายาสุกุนิ อธิบายว่า ข้าพเจ้าแสดงความเคารพต่อวิญญาณผู้เสียสละตัวเองอย่างสง่างามในช่วงสงคราม ส่วนรัฐมนตรีอีกสามคนได้แก่นายชินจิโร่ โคอิซุมิ รัฐมนตรีสิ่งแวดล้อม นางซานาเอะ ทากาอิจิ รัฐมนตรีกิจการภายใน และนายเซอิจิ เอโตะ รัฐมนตรีกิจการบูรณภาพและอธิปไตย ด้านประธานาธิบดีเกาหลีใต้มุนแจอิน ไม่ได้กล่าวถึงการเยือนศาลเจ้ายาสุกุนิของนักการเมืองญี่ปุ่น แต่ใช้โอกาสในวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกสาม ซึ่งเป็นวันปลดปล่อยแห่งชาติในเกาหลีใต้กล่าวว่า รัฐบาลเกาหลีใต้พร้อมทุกเมื่อที่จะนั่งจับเข่าพูดคุยกับญี่ปุ่นถึงความขัดแย้งประวัติศาสตร์